ไปแล้วแรงโอ้โหดูความเร็วโอ้โห บอกเลยว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นไปแล้ว อันนี้ 12 วิโอเคผมก็อย่างที่เกริ่นไปในต้นคลิปเลยนะครับว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำ Feral Fang ที่เร็วแรงทะลุนรกที่สุดในเกมนั่นเองเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเร็วแรงที่สุดในเกมแล้วนะเท่าที่ผมดูมานั่นเองนะครับซึ่งก็สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็คือจะมีซิดนะครับแล้วก็ Feral Fang ตัว Feral Fang นั่นเองนะครับผม ซึ่ง passive ของ Feral Fang เนี่ยมันจะทำให้เวลาอยู่กับซิดเนี่ยมันจะเพิ่ม stat นั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งใน stat นั้นก็คือ speed นะครับและบวกถึง 20% เลยนะซึ่งซิดเนี่ยจะเป็นมากๆนะครับในการ boost ความเร็วให้กับ Feral Fang ให้ถึง limit ของเขานั่นเองเนี่ยครับผมประมาณนั้นนะโอเคก็อย่างเดี๋ยวผมเรียงไปเลยแล้วกันว่าต้องเพิ่มจุดไหนจุดไหนจุดไหนบ้างละกันนะครับโอเคก็อย่างแรกนะครับที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันง่ายที่สุดนะครับก็คือ stat potential นะครับตรงนี้นะ Feral Fang นะครับเป็น O บวกไปเลยนั่นเองนะครับผมใช่ครับผมเป็น O บวกไปเลยนะสำหรับ speed ของเขานะครับคือเราเอาแบบสุดทุกอย่างนั่นเองนะครับต่อไปนะครับที่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันก็คือ curse นั่นเองนะครับผม curse ที่ผมมีก็คือลบ 5% cooldown skill และบวก 15% speed นั่นเองนะครับซึ่ง 15% เนี่ยนี่คือ max สุดๆแล้วนะสำหรับการบวก speed ให้กับเขานั่นเองนะครับโอเคและจะเหลืออีกประมาณ 2-3 อย่างนะครับผมเรามาที่ trait reroll ก่อนแล้วกันนะครับ trait reroll เนี่ยถ้าใครที่อยากไปสุดแบบสุดของที่สุดของที่สุดแล้วนะครับก็คือโซเอ็นนะครับผมจำเป็นต้องมีโซเอ็นนะครับแต่ว่าผมเล่น duplicate เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันเป็นตัวชนด้วยครับผมแล้วก็เป็นตัวที่แบบตีใกล้นะครับคือถ้ามันมี2ตัวเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมถ้าเกิดมันเหลือตัวเดียวอย่างโซเอ็นเนี่ยเหลือตัวเดียวมันก็จะไม่คุ้มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้มันเร็วแบบเร็วสุดๆปลด limit จริงๆนะครับก็ 0.1 ไปเลยนะครับโซเอ็นเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าค่า stat ของโซเอ็นเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับนี่นะครับ400 damage 300 เลือด 50 ระยะ 10 evade 10 skill resistance 15% ability cooldown และ 10% speed เห็นไหมครับอันสุดท้ายก็คือ 10% speed อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในโซเอ็นนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่สำคัญที่สุดในโซเอ็นหรอกมันคือสำคัญที่สุดในความ มันเป็น trait เดียวอ่ะที่เพิ่มความเร็วนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะก็แต่ว่าผมก็ใช้ duplicate ไปแล้วกันเพราะว่ามัน 10% มันก็นิดนึงนะครับผมถือว่าปล่อยๆกันได้นะครับผมแต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการ boost speed ของเจ้า Feral Fang เนี่ยมันคือตรงนี้ครับ นี่เนี่ยผมพวกเกียร์ต่างๆเนี่ยผม ซึ่งผมคิดว่าเกียร์นี้น่าจะสุดแล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานนะครับแต่ว่าเห็นว่ามันมีเกียร์ใหม่ที่มันเพิ่ม speed อะไรหลายๆอย่างนะครับก็เลย เลือกที่จะดัน ตัว speed ให้มันสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger X Anime Vanguard Allied Crossover Blox Fruits บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และยังมีสินค้า map อื่นอีกเพียบ หากสนใจกดเข้าลิงก์ใต้ description ได้เลย ก็อย่างแรกนะครับ ก็คือหมวกนั่นเองนะครับหมวกอันนี้นะครับผมทำง่ายมากๆเลยนะ Shadow Steel Helm นะครับก็คือเพิ่ม speed 5%เลือด 15%และ Attack Cooldown เนี่ยบวก 5%ก็จะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลข้างเคียงนิดนึงก็คือตีช้าลง 5%นิดเดียวเนี่ยผมไม่เป็นอะไรนะ ต่อมา Phoenix Cloak นะครับ อันนี้คือค่อนข้างสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ speed บวก 13%เนี่ย ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกียร์นะครับผมมันบวกเยอะมาก แล้วก็ได้ลดราคาได้ skill resistance อีกคือคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัวชนนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เป็นเพิ่ม speed อันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่เพิ่งมาใหม่ในอัปเดตของ Sword Art Online นะครับน่าจะใช่นะ เพราะว่ามันใช้ของจากดันเนี่ยในการ craft นั่นเองนะครับ ก็ใช้ Blacklight River Boot เนี่ยผมอันนี้ก็เพิ่ม speed 15%เลยนะ อันนี้คือที่สุดแล้วนะครับ เพิ่ม speed เยอะที่สุดแล้ว และมีเพิ่ม critical damage อีก และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Sense cooldown ลบ 25% โห คือปล่อยตัวกันแบบปุ๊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 บเลย ยิ่งถ้าชิ้นแรกเราเนี่ยเป็น อันนี้เนี่ยผม มันก็จะ Sense cooldown ลบอีก 20%โอ้โห คือ มันจะโหดไปไหนเนี่ยครับ คือถ้าใส่เจ้าอันเนี้ยบอกเลยว่าปล่อยตัวกันรัวๆนะครับ ตายก็เกิดใหม่ ตายก็เกิดใหม่ชิวๆเลยนะครับ แต่ว่าผมใส่นี้ไปเพราะว่าไม่มีนะครับ <laughs> ของไม่พอนะครับ ให้ตัวโจมตีตัว damage ไปแล้วนะครับ โอเค ก็ใส่เป็น even rate ไปก็ได้นะครับ ประมาณนั้น โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกียร์ เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการ craft เกียร์หน่อยละกันนะครับ วิธีการ craft นะครับมาที่ crafting ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็ไปที่เกียร์นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ยากที่สุดนะครับคือ ที่ผมพูดยากที่สุดมันก็ไม่ได้ยากหรอก แค่ว่ามันหายากที่สุดก็แค่นั้นเอง แต่ว่ามันไม่ได้ยากเลยนะ คือฟังแล้วงงไหมเออ มันก็นั่นแหละครับ มันก็ใช้ของประมาณนี้ครับผม Green Crystallite Red Crystallite Blue Crystallite Black Crystallite ซึ่งวิธีการดูเนี่ยว่าหาจากไหนบ้างนะก็คลิกไปเลยนะครับ Virtual Source Act 3 Virtual Source Act 1 Virtual Source Act 2 และ Virtual Source ได้ทุกอันเลยนะครับสำหรับ Black Crystallite โอเค ต่อไปก็เป็น Phoenix Cloak นะครับ อันนี้ก็ Kunai Shard Soul Core Obsidian Plate Marine Tech Chip ซึ่งก็ Act 3 Leaf Village Act 3 แล้วก็ Demon Forest Act 3 Vocha Village อันนี้ได้ทั้ง2 Act ก็คือ Act 1 แล้วก็ Act 3 และอย่างสุดท้าย Marine Tech Chip อันนี้ได้แค่ Act 2 นะครับใน Vocha Village โอเคครับผมและอย่างสุดท้ายที่เพิ่มความเร็วเนี่ยครับผมเป็นหมวกนะ ซึ่งก็ใช้ Kunai Shard นะครับก็ Leaf Village Act 3 Green Planet Act 1 Demon Forest Act 1 และอย่างสุดท้าย Demon Forest Act ที่ 3 นั่นเองนะครับผมของที่ใช้ก็ประมาณนี้เลย คิดว่าสุดแล้วครับผมสำหรับ Feral Fang นะครับซึ่ง stat เริ่มต้นของเขาเนี่ยก็คือ speed 7.7 นั่นเองเนี่ยผมและต้องบอกเลยนะว่า 7.7 อันนี้คือสามารถอัพไปได้อีกนะครับอัพในเกมแล้วมันจะเพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในบอสอีเวนต์ละกันนะครับเพราะว่าเจ้าบอสเนี่ยมันตายยากนะครับก็จะได้ ทดลองกันนานๆนิดหนึ่งนะครับโอเคผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วเดี๋ยวผมปล่อยตัวหนึ่งไปยืนค้ำก่อนนะครับอันนี้คือ stat เริ่มต้นของเขาก็คือ 7.7 นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใกล้ศัตรูเนี่ยจะเพิ่มเป็น 11.5 เลยนะโอเคเดี๋ยวเราลองอัปเกรดนะครับขั้นที่เท่าไหร่เอ่ยที่มันจะสามารถเพิ่มความเร็วนะครับ1 2 3 ขั้นที่3นะครับผม Feral Fang ก็จะเพิ่มความเร็วจาก 7.7 เป็น 9.6 เลยนะโหคือเร็วแรงทะลุนรกมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยซีดออกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไง <laughs> นะครับโอเคไป โอเคครับตอนนี้ปล่อยซีดออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวเรารีตัวเก่าทิ้งนะครับเราเอาตัวใหม่มาปึ๊บ ตอนวิ่งมา โอ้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 11.5 คือเร็วกว่านารูโตะตัวแรงอีกเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรไวอ่ะนี่ดูดิมันไปตีอยู่นอก map เลยเนี่ยเฮ้ย ตีอยู่นอกทางเลยเนี่ยครับ <laughs> นะตอนนี้โอ้โห และคือเวลาที่ตัวเขามี passive หนึ่งเนี่ยเวลาที่พุ่งมาตีเนี่ยมันจะมี speed boost อยู่ 50% เลยนะเนี่ย also gain 50 speed boost เพื่อที่จะพุ่งมาตี ศัตรูนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่า มันวิ่งไปหาศัตรูใช่ไหมแล้วอยู่ในระยะเนี่ยจังหวะที่มันวิ่งเข้าไปหาศัตรูเนี่ยครับมันจะ boost 50% speed นั่นเองเนี่ยครับผมซึ่งมันก็จะได้ประมาณเท่าไหร่นะ16ไหม ลองให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม 16.3 เนี่ยครับผมคือแรงแบบ เร็วแรงทะลุนรกมากๆเลยนะดูดิแล้วมันไปตีอยู่นอก map เนี่ย <laughs> คือมันเบ็ดเป้า บอสได้ด้วยเนี่ยครับผมคือเบ็ดเป้าศัตรูได้เนี่ยสมมติตัวเราตีฟรีอยู่เนี้ยอันนี้ก็ดึงไปฝั่งนู้นนี่ครับแต่ว่าเจ้าตัวลิงเนี่ยมันตีฟูเอแล้วก็โดนอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่นอกระยะเนี่ยก็สบายนะครับโอเคก็เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับดูวิ่งมาวืบปึ๊บ ดูเห็นไหมแล้วพุ่งไปหลุดนอก map โอเคก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูที่โหมดธรรมดาแล้วกันพวก Ranger เสร็จแล้วเรามาดูกันว่ามันจะจบเกมได้ไวแค่ไหนเนี่ยโอเคผมก็ map ที่ผมจะ test เป็น Virtual Sword ละกันเนี่ยผมเพราะว่ามันเป็น map วงกลมนะบอกเลยว่าวิ่งไวมากๆดูนะ ที่ปล่อยไปตัวเดียวโอเคเดี๋ยวเราจะปรับตั้งค่า auto upgrade ไปนะครับให้กับตัว Feral Fang แล้วก็แถมอีกตัวหนึ่ง Thunder Goddess ไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็นตัวชนนะครับที่วิ่งไวมากๆเนี่ย Thunder ก็โอ้โห Thunder Goddess นี่ 12.2 เลยนะ โคตรแรงโอเค ก็เดี๋ยวเรารอดูนี่ครับโอ้ยลืมปล่อยตัวโอเคช่างมัน มาเต็มตัวนี้ครับ ไปปล่อยตัว ฮึบ ปึ๊บไปแล้วแรงโอ้โหดูความเร็วโอ้โห บอกเลยว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นไปแล้ว อันนี้12วิโอ้โหดูดีทุกคนจบ Ranger Stage ภายใน10วิคิดเอาเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับมาแล้วเดี๋ยวผมรอดูวุดปูด ไปแล้ว อืด พุ่งมันจะรวดเลยนะครับแต่ละตัวโอ้โอ้ดูครับแล้วดูอยู่ๆแบบวิ่งเนี่ยบางทีวิ่งออกนอกลู่โอ้โห คือ10วิเนี่ย12 10 10วิบวกลบเนี่ยชิวๆเนี่ยครับผม อีกสักทีแล้วกันรอบสุดท้ายนะครับเพราะมันรอบละ10วิแล้วไปแล้วโอ้ย แหวนแหวน เรียบร้อย คือและตัว damage ของตัวละครเนี่ยคือไม่ได้น่าเกลียดเลยครับคือดีเลยอ่ะเป็นตัวชนที่ถือว่าพอมี damage พอสมควรเลยนะครับดูดิ ability damage เนี่ย120,000เนี่ยโอ้โห แล้วก็ตีปกติ40,000ก็ตีลูกกระจอกธรรมดาเนี่ยแป๊บเดียวตายละ เรียบร้อยโอ้10วิเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน10วิเท่านั้นโอ้โหคือแรงมากๆโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คิดว่ามีไว้เพียงเท่านี้ละกันเนี่ยผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนี่ครับ ใครที่สงสัยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วก็ทุกคนคิดว่ามีตัวไหนที่วิ่งเร็วกว่าเจ้าตัว Feral Fang ตัวนี้ ไหมครับผมอยากรู้มากเลยว่ามันมีตัวที่วิ่งไวกว่าเจ้าตัวนี้อีกไหมคือถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยมันมีตัวที่วิ่งไวกว่านี้จริงๆก็บอกผมได้นะเพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยไวสุดๆแล้วนะครับผมคือมี buff ทุกอย่างอ่ะ 16.3 speed อ่ะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้รวมโซเอ็นนะครับถ้ามีโซเอ็นเนี่ยเวอร์กว่านี้อีกนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับช่องผมมี Discord Community นะครับผมเป็น Discord ก็เล่นเกมเล่นอะไรคุยกันได้หมดเลยนะครับหาเพื่อนเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะเข้ามาคุยเล่นกันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
Yeah, forever. เธอคงจะคิดว่าผมมันง่ายไป แบบว่ามันง่ายได้หรือว่ามันผิดที่ฉันที่ทำเธอได้ใจให้ตายเด้ให้ตายเด้ ฉันคงไม่เข้าใจว่าในตอนนี้